สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นมากินอินทผลัมค่ะ ไม่ได้กินนานมากละ มิ้นเคยกินปีที่มันแพงมากๆอ่ะ ช่วงที่เขากำลังฮิตใหม่ๆอ่ะ อันนี้จะโลละ 250 บาทนะ มิ้นซื้อตลาดแถวบ้านมิ้นตลาดตรงข้ามวัดกระทุ่มเสือปลาค่ะ มิ้นไม่ได้อยู่แถววัดกระทุ่มเสือปลานะ แต่ว่าคือมิ้นไปตลาดนั้นเฉยๆนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของเขาเยอะมาก เมื่อกี้มิ้นเพิ่งดูในTikTok นะคะ นี่ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ประโยชน์ของเขา
เตือน อินทผลัมสดมีคุณประโยชน์เยอะมาก
นี่
ทั้งบำรุงร่างกายให้หายอ่อนเพลีย จะสดชื่นหลังจากทานไปเลยนะ ลดน้ำหนักเพราะมีไฟเบอร์ ช่วยให้อิ่มนาน ขับถ่ายก็ดีขึ้น ลดอาการท้องผูก ปรับสมดุลในลำไส้ ช่วยในเรื่องของการบำรุงตับ ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน มีแคลเซียมและโพแทสเซียมสูง บำรุงกระดูก ช่วยบำรุงสายตา ชะลอความเสื่อม และบำรุงระบบประสาทอีกด้วย
หวานกรอบ
วิธีกินนะ ก็คือแช่เย็น ให้กัดตามแนวยาวของลูก จะกรอบหวานฝาดนิดๆ แล้วก็มีเส้นใยหน่อยๆ แต่ถ้าไปเผลอกัดตรงก้นหรือตรงหัวมันแล้วก็ รับรองว่าจะฝาดค้างลิ้น หวานอ่ะก็จะน้อยลงไปเลย อย่าลืมแช่เย็นก่อนนะ กรอบแค่ไหนฟังดู
ประโยชน์ไม่ต้องบอกแล้วยาวเกิน <laughs> ตามคลิปเลยนะคะ เขาบอกว่าเวลากินให้กินแนวยาวค่ะ ถ้าไปเผลอกัดตรงก้นมันจะฝาดมาก คือมันต้องกินแบบอารมณ์แบบ เหมือนเวลาเรากินเราต้องกินรวมๆลูกมันถึงจะฝาดน้อย มันไม่ได้ฝาดแบบ กินไม่ได้เลยนะ เนี่ยแล้วมันก็จะมีเส้นใยไฟเบอร์สูงนะคะ หมาบ้านใครเห่า กรอบ มันซื้อมาเป็นอาทิตย์ละ ยังสดอยู่เลยอะ เนี่ย เมื่อก่อนอะมิ้นเคยกินแต่อินทผลัมแบบแห้งแบบอบแห้งอะเนาะ เดี๋ยวนี้คือแบบมันมีแบบสด มันมีแบบสดๆ กรอบมาก เอาเม็ดไปเพาะเดี๋ยว กว่าจะโตนี่คือแบบมิ้นน่าจะเดสมอลเล็กว่ะ มีรสชาติหวานกรอบ ลูกนี้ฝาดมากเลยอะ ไม่รู้เพราะอะไร ไม่น่าจะชอบนะ เพราะมันไม่เปรี้ยว <laughs> ไม่ได้เป็นคนที่ชอบกินผลไม้เปรี้ยวไง เมื่อก่อนนี่โลแล้วแบบเป็นพันปะ เป็นพันหรือว่า500-600นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนที่มันออกใหม่ๆเลยอะ บางลูกก็ฝาดนะ บางลูกก็ฝาดน้อย บางลูกก็ฝาดเยอะ แล้วแต่เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอินทผลัมแบบอบแห้งคือจะหวานมาก หวานแบบหวานเจี๊ยบอ่ะ ไม่เคยกินละ ชอบกินแบบสดมากกว่า มันมีความฉ่ำน้ำ มีความกรอบ แล้วก็ หวานไม่มากเกินไปเท่ากับแบบอบแห้ง แบบอบแห้งนี่คือแบบ ความหวานมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะไปหมด โอเค มินก็กินให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ